ต่ำกว่า10 โลครับพี่น้อง กำลังคุ้มเอาอยู่ครับนี่ครับ ทางไกลๆผมก็จะเป็นปลายังครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC แม่พลอยทุกท่านครับมื้อนี้ครับมื้อนี้พามาอยู่ที่หนองแสนต่อครับ บ้านคำแก้วครับพี่น้องมื้อนี้เส้นสะดุ้งก็หลายครับมีสะดุ้งใหญ่สะดุ้งน้อยครับพี่น้องมื้อนี้ มีหลายราคาครับมื้อนี้ครับตั้งแต่800 400 300 100ครับ จะมาเบิ่งมาลุ้นกันครับ แต่ว่าแม่พลอยกับบ่ได้ลงคือเก่าแล้วครับพี่น้องพักช่วงนี้เฮามาเบิ่งกันกับพี่น้องสะดุ้งเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องเซียนสะดุ้งเพิ่นคือเก่าครับมื้อนี้นะครับมาเบิ่งมาลุ้นกันครับ
เอาไว้นะพี่น้องเนาะนะครับ
ครับบรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้อง
เอาวันที่หนึ่ง
หนองแสนต่อ
พี่น้อง
หนองแสนต่อหรือว่าอ่างเก็บน้ำคำแก้วนะครับบ้านคำแก้วตำบล
ผมจะเชื่อ ให้
กินแล้วค่ะ
แต่ชาวบ้าน
ได้เป่าปลาตัวใหญ่ๆด้วย
<laughs> ครับเดี๋ยวสาเบิ่งปลาตัวใหญ่ๆนี่ละมื้อนี้
บ่ข้อตัวบักใหญ่ๆเลยเพราะว่า
มันมีบ่เด้อ
มี
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหมเอาไหม คือแล้ว สีสันครับสีสัน
มีสีสันแน่
สีสันตึกป่ามื้อนี้ครับ
มื้อนี้เสียวตัวใหญ่
โอ้ อยู่บ่ล่ะ อยู่แต่ซุ่มน้อยแล้วตัวใหญ่โดดออก นี่ครับสะดุ้งใหญ่รอฟังครับพี่น้องนี่ เป็นปลาโดดอยู่ตัวหนึ่งครับ เป็นปลาตะเพียนครับ
ยังบ่ฮอดมาขึ้นว่าหัน เป็นขวดกัน เพียง
<laughs> ครับตะเพียนครับตะเพียน สะดุ้งใหญ่ฟังครับ โดดดีขนาดเลย สะดุ้งกระเบียงยืนฟังครับพี่น้องนี่ครับ เรียบร้อย จะมีเสียงเพลงเสียงหยังแทรกในเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็ พยายามเลี่ยงเพลงครับแต่ว่าถ้าเพลงมันดังหลายก็สิขอใส่เพลงกลบเด้อครับเด้อ มันจะอยู่น้ำลึกครับวันนี้ครับ เอารถไปซ้ำ <laughs> เจดอกคน เหลือใจ เหลือใจครับปลารถสะดุ้ง สงสัยสิเป็นสะดุ้งห่างคือ โอ้ยครับปลาตะเพียนแหครับพี่น้องนะ ไปยักตัวแล้วครับ
มันก็ได้ตัวเดียวดิครับ
ตัวเดียว
ครับ
ไม่
แหกหมานแหกหมานแหกหมาน
มันสนะมันสนะ
แหกหมาน
แม่มันนี่แม่มันแม่มันคือเอาตัวน้อยเลย
ได้บ่
ครับ
ครับผม
ครับ
ได้ตัว
ดึงสะดุ้งแล้วครับคุณนะครับปลาใหญ่ครับพี่น้องคุณนะ ปลาใหญ่ดึงสะดุ้งแล้ว
บ่ได้
เห็นหางแล้วปลาบึกคักๆตัว ครับต้มเอาครับกำลังซอยกันเอาอยู่ครับพี่น้องปลาบึกไง นะตัวนี้ ต่ำกว่า10 โลครับพี่น้อง กำลังคุ้มเอาอยู่ครับนี่ครับ3 คนซอยกันครับเนี่ยแหตุ่มเลยครับ โอ้สะดุ้งน้อยๆครับนี่ครับ เอา ระวังแต่เงียงมันนั่นนะครับนี่ปลาบึกครับตัวใหญ่อีหลีครับพี่น้อง เป็นสิโซ่โตบ่เนาะครับปลาบึกตัวนี้ครับพี่น้อง มันจะเอาขึ้นมาสั่งบ่เนาะนี่ครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งกันครับอีกเทื่อนึงครับพี่น้องนี่ครับว่ามันโตใหญ่ส่ำใดครับ ตอนนี้ยังอยู่ในน้ำครับพี่น้องเอายังบ่ได้ครับ อ๋อตัวคนก็เรียบร้อยครับ ปลาบึกครับคุณครับ โอ้ยปลาตองกายพี่น้อง ปลาตองกายครับตัวบักใหญ่เลยครับ ตัวบ้านปลาบึกครับปลาตองกายครับ โอ้ตองกายครับพี่น้อง ครับพี่น้องกำลังเอาขึ้นมาครับปลาบึกครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเพิ่นได้จักกิโลครับตัวนี้ครับ ใหญ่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 
บ่ขาดค่ะเพื่อนเอาอันนั้นพันเอาเลย สะดุ้งไปถึงสะดุ้งพี่ตั้งห่างนะ
ให้ว่าดึงสะดุ้งไปจนคนที่ตกห่างเนาะ
น้อยๆนึง
จนคนที่ตกสางเอาตกห่างห่าง
เอาไปสร้างเลย ไปสร้างเงิน300
มันค่ายแหบ่
เกือบ40 โลบ่
ประมาณ
ที่30 โล
ปานปลาว่านเลยมา
รางวัลเดียวให้ส้มซอยบ่แม่ซอยรางวัลให้ส้มผู้ซอย
เราขอกับแม่เดี๋ยวขอดอก
ไปบ่กันเฮ็ดจังไดล่ะไปผู้ละร้อยผู้ละร้อยผู้ละร้อยไปซื้อกินเด้อพ่อเงียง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 
ช่วงเจ้าเด้อ บัดมันดิน
สีม่วง
เจ้าสิลงไประบาน บ่แล้วเจ้าทาข่อยแน่ข่อยสิบ่
เอาปลาไปสร้างซะเกิน
โอ้ยนาฬิกาว่ากันน้ำได้กับบ่ถอดเนี่ยเนาะ
ไปสร้างลงเสือไปก่อน
ถ่ายรูปด้วยกันเด้อล่ะ
เทื่อมีตัวใหญ่
มันค่อยแหบ่ของ
แต่ว่าอย่าระวังเงียงมันเด้อเงียงมันเด้อถือขา
แหค่อยบ่ของบ่หยัง
โอ้ยต่ำขาจะนอนเงียงตั้งแต่
นักจักกิโล
ครับพี่น้องเล่นบกแล้วพี่น้องชาว นี่คุณ พี่น้องเขา
มา
12 กิโล และตอนนี้นะครับกิโล 10 กิโลครับ
บินมาจากพี่ บินมาจากพี่ ก็ได้ตัวหน่อยจริงๆเนาะ
เอาเสียบไปอ่ะ
100 บาทพี่น้องบาทนี้คือ ผู้ละคนกับ2 กิโล ปลา เพื่อได้ปลากับเพียง2 กิโลกว่านะครับแต่ผู้ได้ปลา
ครับมื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเอาครับมื้อนี้ครับ ปลาตัวใหญ่ขึ้นมั้งฮะนี่ปลาบึกครับ18 โลครับ ตัวที่3ครับพี่น้อง
จะพ่อไปไกลเด้อไปอยู่แก่ๆนั่นมันถึงที่เด้อ ถึงแค่ไหนล่ะ
เอาแท้ๆว่าพ่อ
เออ
เอา
ใจเย็นเดี๋ยวคือเรา
บรรยากาศครับมื้อนี้ครับ หนองแสนตอบ้านคำแก้วครับมื้อนี้ครับ ปลาบึกก็ขึ้นแน่แล้วล่ะครับพี่น้อง3 ตัวแล้ว ตัวล่าสุดประมาณนี้18 โลครับ
ขายบ่ได้ครับขายบ่
ครับนี่ครับนี่ครับ ผลงานสะดุ้งยืนฟังครับ100
หลังจาก3 โมงมาแล้ว
เพิ่นก็ได้ปลาตะเพียนครับ2 ตัวว่าซั่น
ขอโทษขอ
ตัวใหญ่อยู่นี่ครับ
เอาที่ครับพี่น้องนั่งอยู่เรือเพิ่นแพ้เข่าแพ้เงินไก่เพิ่นที่เก่าว่าได้ยังดอกพี่น้องเนาะแต่นี่เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะพี่น้องเด้อเอามาอีกแล้วครับปลาบึก
อันนี้ครับจะเป็นจุ่มสะดุ้งฟังครับนี่ครับ สะดุ้งฟัง ข้างนี่ครับหลายครับพี่น้อง
เออห่างรู้อันนั้น ดึงก็ได้มันถอนขึ้นหรอ
แต่ฟังเพียงข้อพุ่นนะ
มันบ่มีอยู่กับตาด้วยจะไปใส่
แล้ว
โอ้ย แล้วไป ได้รับจะพาออก
มันไม่ได้ออกมันไม่ได้ออกจากกันหรอบ่
อยู่หันหลังพ่อ
ตอนนี้นะครับ
บ่ไปคือป่าดอก
18 กิโลพอถึง ครับบ้านโน้นผมก็พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีเกินอยู่บ่นะครับเนาะลองลงมาคือ
ปุ่งง่อม
จ้าอยู่
เอาในมือเจ้านี่ โอ้ตัวมันงาม จะร้ายกว่าปากมันด้วยนะ นี่แหละเนี่ยมันแล้วเองมัน เพชรสะดุ้งไม่ได้สอนกุ้งมาด้วย
ออกตัวตัวผล
เอาปลาออกให้เราจับแน่
ลูกเห็นเฟซเห็นไล่สิว่า
เปล่ากันนะเปล่า
เอ้ยมันดีใจเย็นตัวเนาะ
เจ้าของปลาเบิกครับตัวนี้จักโลเขาได้สั่งแล้วบ่
10 โลพอดี
10พอดี
10พอดีเลย
โอ้
เจ้าเจาะเอาออกก็ได้ตอกเลย ยังบ่ได้หัก ขนาดผ้าฟันยังออกง่ายอยู่ เกียงมันเสีย
ปลาบึกสะดุ้ง
เบิ่งแต่เพิ่นมันว่าเบิ่งจากของมันนี่บ่
10 โลพอดี
มันแรงเบิ่งแต่เพิ่น
กลางเงียงมัน กลางเงียงมันออกง่าย
ค่าเงียงนะค่าเงียง โอ้
ตัวนี้ปลานี่มันมีแข็งหลังอยู่บ่
กระดุมเอ้ยอันน่ะกระดุมเรา
จับหางมันใหญ่
น้อยนึงจะว่า
ตายแล้ว
เข้าไปแล้วมันห่อ
ตายแล้ว
เลยเงียงมันกับพัน
มันไป
สุดยอดสุดยอด
ได้เข้ากล้องเว้ย
มันดิ้นเด้อระวังเด้อมันงามๆเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
เอาลงมันได้แล้ววะ นี่
ปลาที่นี่ได้กินปลาหน่อยมัน
จับหางมันขึ้นตัวใหญ่
มันแกงอยู่บ่
บ่
เออมีบางสิบาง
จับจังไง
เงียงมัน
เออจังนั่นละ
เงียงเงียง
เราหนัก
นั่นตัวใหญ่แท้
ลูกสาวยังมาไปคักเนาะเสียโอนเงินให้ไปส่งน้องดอกก็สั่นมันได้ยินแม่ว่าขายปลาเมื่อวานนี่
ตัวนี้10 โลวะติครับ
10 โลตรงเลยตัวนี้
10 โลพอดี
ถ้ามัดไว้เนี่ยวัวนี่
อยู่ ส่วนเขามันน่ะ
มันสิตายเนาะ
นี่ครับผลงานปลาบึกไง เท่าไรก่อน12 โล
12 โลครึ่ง
12 โลคงสะดุ้งบ่ครับ
แห่เรือ
แหโอ้นี่ครับผลงานแห12 โลครึ่งปลาบึก ใหญ่ครับใหญ่ คนแก่มากเพิ่นเมื่อยท่านอุ้มมาไว้
โอ้ยก็อุ้มมาใหม่ละผู้อุ้มเบิ่งปลาเนี่ยใหญ่กว่าคน
2 กิโลใหญ่กว่าคน ครับขอบคุณหลายๆครับผม
แม่พี่น้องเด้อ แม่พลอยแฟมิลี่นะครับน้องพี่น้องเฮา เอาตัวนี้มาให้พ่อผู้ใหญ่บ้านให้คณะกรรมการเพิ่นนะครับได้ทายออกนำมาพี่น้องเนาะ โอ้ย เอาใจเย็นๆพี่น้องใจเย็นๆ คันสิขายปลาให้กรรมการเอาขึ้นในของขึ้นมาได้ในบ้านเด้อมีปลาด่างมีปลานั่นอยู่ในของนั่นเอาขึ้นมา เป็นจะได้เฮ็ดสวย ครับปลาตะเพียนหลายตัวที่เอาขึ้นมา ปลานางเขาไว้ถ้าขายให้4,000นำมา ครับผม เดี๋ยวจัดทักเนี่ยเขาให้ ครับผม เอาขึ้นมาเอามาขายพร้อมเลยเด้อพี่น้องเด้อเส้นแพ้ตัวนี้ แพ้หนองคายแพ้หนองคายแพ้ใส่ครับ แพ้หนองคายหรือแพ้ทางไหนนี่ เอามาแต่ละคนพ่อพี่น้องมาทั้งที่เรา มาออก แม่พลอยแฟมิลี่น้ำกันมา มาตรงไหนกันมาอยู่น้ำกันมา เอาสั่ง ดอนยอนบึงกาฬนะครับโอ้แพ้บึงกาฬน้องต้นนี่นะครับสายงานบึงกาฬสายแพ้ชื่อน้องครับชื่อน้อง ครับ ชื่อน้องครับบอกชื่อเอกนะครับสายงานแพ้นะครับที่งานแพ้บึงกาฬของเรา ขายมา 1,400ตัวนี้ 1,400
ยังหลายอยู่
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลย
กรรมการไม่กิน
เอาจังสิพอเป็นไง เอาจับ พอเป็นไงพอเป็นไงเอานกขึ้นไทยออกนะครับ ไทยออกยกลงไปหาพี่น้องเขา ครับ เอา นี่คือผลงานนะครับหนองแสนตอบ้านคำแก้วตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬของเราวันที่30ปลาบึกใจครับพี่น้องนะครับนี่คือทีมงาน พอเป็นได้บรรจัดการกุศลนะครับป๋าเทพผู้ประสานงานพี่น้องนะครับเอา14 กิโลได้พี่น้องเลยแต่เป็นตัวนี้เด้อนะครับขอบพระคุณมากครับ นำเงิน
มีน้ำใจว่าคนมีน้ำใจว่าหน้าไหวนะว่าคนไหน
นำเงิน 1,400
ได้อีกตัวใหญ่บ้านนี่
นะครับ
เอาอีก
นี่นะพี่น้องครับ ครับอดีตพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านคำแก้วนะครับ ผู้ ตีกองประชุม จ้า เอาสุดยอดนะครับฝากไปด้วยพี่น้องด้วยปีหน้าที่ขอแก้ตัวเอาปลานิ่มมาลงหลายๆปลานิ่มนะครับ เอาหามาบ้านไหนครับบ้านไหนเอาหาช่วยกัน
โอ้เป็นยังไงครับ
พ่อเสี่ยวลูกได้นี่นะ
แม่ไทยที่นี่แม่
ซื้อลูกซื้อสมบัติครับสมบัติ
มาแต่บ้านสมอน
ครับ
ตัวนั้น
ถือยังถือแขถือกระดูก
ถือแข
เอาตั้ง
เมียเพิ่นนั่งจมอยู่
20 โล
รางวัลที่หนึ่งตัวสั่น
เอาบ้านไหน
น่าจะเกินครับสมบัติครับสมบัติ
ว้าว ที่นั่นเขาเจ้า ป๋าสมบัติอะไรมาพระเจ้าผมจะสั่ง
10 กิโล
เอา เกือบ16 กิโล
เต็มเป๊ะเลย
16 กิโลผมยังเป็นร่าง
แม่ตู้ว่ากันคนบกเนาะ
ยังพอพ้นบกอยู่2 กิโลหามันอยู่ที่สอง
คนบกเลย18 กิโล
สุดยอดครับสุดยอดนี่นี่ครับ16 กิโลนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องทีมงานโกเกียวซัมบอล สุดยอด
เชื่อใช่ป่ะ
ขายไหมครับ
เชื่อป่ะ
ขายไหม1,600 1,600 บาทคุณไม่มีใคร ใครเสียครับเอาเลย เอาที่สองที่นี่ มาแล้ว เอาไปยืนเอาไปยืนเลย มาอีกแล้ว โอ้ ว่ามาขายเนี่ยพี่น้องบ้านไหนนี่ ฮะโอ้เพื่อนโบกมานะครับ ผมจะเป็นผู้การให้พี่น้องนะครับ ครับ18 กิโลครับพี่น้องมา เงินพันกว่าไม่ใช่ปัญหา พี่น้องเล็ก212 กิโล
มาตายอยู่
มาตายอยู่อ้ผมบอกเลย
โ
ปลาครับพอหาเรามันนั่งเยอะนะครับยังเยอะยังเยอะ
จับคู่ก็เช็คคู่กัน
คอยหาไปพี่น้องคอยหาไป
จับมาคู่กันครับตัวนี้ด้วย
มาแบบโคตรเชื่อนะ
เอามา
ให้ลูกนะให้ลูก
เอามาตายเนี่ยจะขอลูกบ้านเลยละ
ให้ลูกเร็ว
โอ้ย ก็จะมาสองเผ่าจังไหนเขาโยกสะดุ้งประมาณถึงตะเหล่า เอามาพี่น้องมา จะโดนเข้าสอบพี่น้องบ้านพ้นบกนะครับโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับเอามาตายมาตายมาออกเอา
จับเงิน
โอ้1,800บ่ไปเป็นผู้ซื้อนี่
แสดง
โอ้แสดงไม่ข้าวผมสดๆเลยนะครับ
แมวได้16 กิโล
เอาสดๆให้เป็นสดๆไปนะครับครับขอบคุณมากนะครับ18 กิโลได้1,800 บาท เอาอันนี้เป็นชื่อว่าเรา80เอามาขายมันเอาขึ้นมาขาย ปลาเหนียวกาชีคือเขาปลาตะเพียนมันโลละ80เอาขึ้นมาขายมันไม่ราคา
เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ขอจบเท่านี้ก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่ที่บ้าน คำแก้วครับหนองแสนตอบ้านคำแก้วครับพี่น้อง มีปลาบึกคือเพิ่นว่าอยู่ครับ จังพบพ้อกันหนองนาครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ในด้วยครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำครับ แต่จะพบพ้อกันหนองนาครับพี่น้อง สำหรับน้องนี่ก็สวัสดีครับ